สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ยจะพาน้องๆทุกคนไปดูวิธีการที่พี่ปุ้ย level fret นะครับเจ้าตัวกีตาร์ handmade ที่พี่ปุ้ยทำก็คือเจ้าเขียงนะครับโดยพี่ปุ้ยจะได้รวบรวมขั้นตอน นะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมกับพี่ปุ้ยจะ บรรยายอธิบายให้น้องๆฟัง ให้น้องๆเห็นภาพแล้วก็เข้าใจ นะครับว่ามีขั้นตอนการทำงานยังไง เพื่อที่น้องๆมือใหม่นะครับหรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับ การ ปรับแต่งกีตาร์ด้วยตัวเองบ้านๆนะครับง่ายๆสไตล์พี่ปุ้ยซึ่งพี่ปุ้ยเองก็เป็นช่างทำกีตาร์อยู่แล้วนะครับก็จะนำความรู้ เหล่านี้มาแบ่งปันในช่องเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเมื่อพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องพาน้องมารู้จักกับ อาการที่เรียกได้ว่าเฟดสึกนะครับหรือเฟดมีการ เป็นหลุมเป็นบ่อลงไปนะครับเนื่องจากว่ามีการเสียดสีระหว่างสายซึ่งเฟรตปกติแล้วเนี่ยโดยทั่วไปจะทำมาจากโลหะผสมนะครับซึ่งมีส่วนผสมของนิกเกิลเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งนิกเกิลเนี้ยจะมีความแข็ง นะครับ สู้กับสายแล้วนะ สายจะแข็งกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่สายมาขูดกับตัวเฟรตเนี่ย เราก็จะ เห็นเฟรตมันมีอาการสึกหรอนะครับก็คือเป็นหลุมลงไปทำให้เวลาเรากด ลงไปนั้นกดยากแล้วก็เสียงบอดแล้วก็ มีการเพี้ยนของตัวโน้ตเกิดขึ้นนั่นเองอันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เรา จะต้องทำการ level fret หรือเปลี่ยนเฟรตใหม่เพื่อที่จะแก้อาการนี้นะครับซึ่งในขั้นตอนนี้ก็จะต้องใช้ เครื่องมือพิเศษรวมถึงช่างที่มีความชำนาญการด้วยอันนี้ก็คือแต่ก่อนจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราสามารถหาซื้อ เครื่องไม้เครื่องมือ มาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ปุ้ยก็เลยจะมา สาธิตวิธีคร่าวๆที่พี่ปุ้ยทำรวมถึงให้น้องๆได้เห็นเครื่องมือที่พี่ปุ้ยใช้ด้วยนะครับ ครับผมอันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้อง ถอดสายกีตาร์ออกแล้วก็ ตั้งคอให้ตรงนะครับโดยจะมี ไม้บรรทัดนะครับ พิเศษสำหรับวัดนะครับความตรงของ fingerboard โดย ไม้บรรทัดตรงนี้มันจะแนบชิดไปกับตัว fingerboard นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ fret locker นะครับค่อยๆเช็คไปทีละ fret นะครับว่ามีการกระดก ของ ตัว fret อยู่ตรงไหนนะครับเราอาจจะใช้ ตัวปากกาเคมีนะครับ mark ไว้ว่าตรงไหนมันสูงตรงไหนมันกระดกนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ เลเวลต่อไปนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ ตัว ตะไบหยาบนะครับ อาจจะเป็นกระดาษทรายเบอร์หยาบหน่อยนะครับในการ ใส่เฟดให้มันมีระนาบที่เท่ากันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ marker ตัวไหนที่รอยปากกามันถูกลบไปนั้นอ่ะแสดงว่าตรงนั้นมัน สูงนะครับมันก็เลยโดนตะไบลงเพราะฉะนั้นเราจะตะไบให้มันเลเวลทั่วกัน เท่ากันทั้งคอเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตะไบ ละเอียดนะครับเบอร์ละเอียด ของพี่ปุ้ยเป็น ที่เป็นชนิดกากเพชรนะครับก็ถูๆนะครับเพื่อที่จะลบความสากของมัน ครับหลังจากที่เราได้ทำการปาดหน้าเฟดหรือเลเวลมันลงแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตัวหน้าเฟดนั้นมันมีความเป็น สันเหลี่ยมนะครับจากเดิมที่เป็นครึ่งวงกลม ก็จะ เป็นสันเหลี่ยมทีนี้เราจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษตัวหนึ่ง ที่เป็นตะไบ ซึ่งจะเป็นผิวโค้งนะครับจะเป็นตะไบผิวโค้ง ลึกลงไปด้านในตามภาพนะครับ เพื่อที่จะไปถูหรือขัดเฟดทำให้เฟดนั้นจากที่เป็นเหลี่ยม มันจะกลับมาโค้งมนเพื่อที่ว่าเวลาเราเล่นมันจะได้ไม่ สะดุดนั่นเองนะครับ ครับหลังจากที่เรา ทำการ calling หรือทำให้มันโค้งกลับคืนแล้วนะครับเราก็จะใช้ กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับค่อยๆไล่เก็บนะครับโดยเรียงจาก เบอร์หยาบแล้วก็ค่อยๆละเอียดลงไป สุดท้ายแล้วพี่ปุ้ยก็จะใช้ ตัว Dremel นะครับหรือเครื่องเจียมือนะครับที่มีหัวเป็นลูกผ้า นะครับ ร่วมกับน้ำยาขัดอาจจะเป็นยี่ห้อเวนอนนะครับวีนอนนะครับหรือเป็นบัสโซ หรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นน้ำยาขัดโลหะนะครับเพื่อที่จะ ทำให้มันมีความเงางามนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ทำความสะอาด ด้วย Lemon Oil นะครับเราก็จะได้พื้นผิวที่มัน สะอาดสะอ้านนะครับน่าเล่นน่าใช้แล้วก็ พร้อมที่จะใส่สายกลับคืนนะครับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ level เฟรตกีตาร์ด้วยตัวเองนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆนานานั้นนะครับก็จะมีหลายเกรดทั้ง ที่มีคุณภาพพอใช้ไปจนถึงดีเลยนะครับ รวมถึงว่าถ้าในอนาคตเราจะพัฒนาไปทำงานเป็นเฟรตที่มีความแข็งมากขึ้นอย่างเช่นเฟรตสแตนเลสเนี่ย เราควรที่จะ ใช้เครื่องมือที่มี ความแข็งเป็นพิเศษด้วย ซึ่งก็จะมีราคาสูงตามขึ้นไปด้วย แต่ในเบื้องต้นเนี่ยน้องๆสามารถหาซื้อ นะครับอุปกรณ์ตาม Shopee Lazada พวกเนี้ยนะครับ เอามาลองทำดูก่อนได้ ฝึกทำกับกีตาร์โปร่งที่ทุกคนมีอยู่ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ พี่ปุ้ยเริ่ม modify กีตาร์นะครับ ก่อนที่จะมายึดเป็นอาชีพช่างซ่อมแล้วก็ช่างทำกีตาร์ณตอนนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีก็เลยนำมาแบ่งปันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ก็อยากให้พี่ปุ้ยทำคลิปแบบนี้ลงอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้ยด้วย แล้วก็ใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆแบบนี้ใน Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ